1 ใน 5 น้ำตกบนเกาะช้างนะครับที่ทุกคนต้องไปลองสักครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกคลองพลูเกาะช้างจังหวัดตราดจะเป็นยังไงใครไม่เคยไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับการเดินทางมาที่น้ำตกคลองพลูเนี่ยสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวมาได้หรือว่าใครจะโดยสารเป็นรถประจำทางมาก็ได้เหมือนกันก็เหมามาราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพักอยู่ตรงไหนของเกาะช้างนะมาถึงน้ำตกแล้วเนี่ยก็ต้องเสียค่าเข้าคนไทยเนี่ยประมาณ40 บาทจากตรงที่เราเสียค่าบัตรนะครับเราจะต้องเดินเข้าไปด้านในอีกระยะทางก็ประมาณ400 เมตรเดินสบายๆนะครับอ๋อแนะนำอย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้ให้ใส่รองเท้าที่มันนิ่มๆหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้ระยะทางในการเดินแป๊บหนึ่งมันจะต้องเดินผ่านพวกโขดหินอะไรประมาณนี้ถ้ามีรองเท้าที่มันนิ่มๆนุ่มๆมันก็จะซอฟลงไปหน่อยก็ดีนะฮะช่วงที่เราไปเนี่ยจะเป็นช่วงหน้าหนาวน้ำก็จะไม่เยอะมากแต่ที่สำคัญคือน้ำใสมากและเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเส้นทางที่เราเดินเนี่ยก็เหมือนเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะไม่รู้อะซ้ายขวามีแต่ต้นไม้มันก็เรียกธรรมชาติหมดแหละพอเดินไปสักพักก็จะเจอนี่เห็นไหมน้ำตกคลองพลูนะครับนี่คนค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะเพราะว่าเรามาเนี่ยตอนนี้ก็ช่วงประมาณสัก 10 โมง 11 โมงประมาณนี้มีแดดพอประมาณพอไปถึงเนี่ยก็เฮ้ยโอเคถือว่ามีน้ำให้เล่นอยู่เห็นอย่างนี้นะครับดูเหมือนน้ำน้อยนะแต่จริงๆเนี่ยว่ายจากตรงโขดหินเนี่ยไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยเหนื่อยเอาการเลยข้อดีของน้ำตกคลองพลูอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะเล่นได้มีที่ให้เด็กเล่นก็คือมีแบบว่าตรงที่มันไม่ลึกมากกับตรงที่แม่งลึกไปเลยตอนที่เราเล่นน้ำนะครับก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยกระโดดมาจากโขดหินตรงนี้กระโดดลงมาก็มีอยู่เรื่อยๆสนุกดีแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขาดูแลเรื่องความปลอดภัยนะแต่ว่าเขาไม่ให้ไปนู่นตรงที่มันเป็นตรงที่น้ำตกมันไหลลงมาตรงนั้นเขาไม่ให้เดินไปไม่ให้ปีนขึ้นไปเขาก็จะให้เล่นบริเวณนี้ตอนที่เล่นนะใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยโหตื่นเต้นมากเพราะว่าเล่นไปก็จะมีปลาเนี่ยมาว่ายน้ำกับเราไปแล้วมันก็จะคอยตอดตลอดตอดขาตอดตีนตอดหน้าแข้งตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะถึงขนาดมีป้ายเตือนเลยนะว่าระวังปลาตอดบรรยากาศคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็สวยงามแล้วก็น้ำเย็นมากต้องบอกว่าน้ำเย็นมากชาวต่างชาติเยอะมากกว่าคนไทยนะครับเห็นไหมใครที่มาเที่ยวเกาะช้างก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวน้ำตกคลองพลูกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนใครที่เคยไปคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไปด้วยนะไปแหละขอบคุณครับ